จี ซี ยู สวัสดีครับเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว รถสวนอยู่ดีๆเอาอีกแล้วเอกกี้ ขอให้โชคดีเด้อสาธุขอให้โชคดีขอให้ร่ำรวยนะครับ มี เอฟ ซี บอกว่าถ้าเจองูให้พูดครับว่าขอให้โชคดี นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เอกกี้นี่ก็ แม่เจอแต่งูเนาะ ไม่จะเจอแต่งู เนาะไปแล้วพี่น้อง นะครับระหว่างที่นะครับรด ต้นมงต้นไม้อยู่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับนี่ก็คือต้น ฝรั่งนะครับ ตรงขอบสระ ตรงบ้าน ฝั่งโน้นนะครับเป็นห้องน้ำบ้านพ่อเนาะที่เป็น ทางแล้วก็ฝัก มอไซค์ที่มอไซค์วิ่งโน้นครับไปแวบข้างหลังโน้นก็จะเป็นถนนสายคลองก่อนถึงนั้นก็เป็นบ่อปลานะครับนี่นี่บ่อที่หนึ่ง บ่อที่สองนะครับบ่อปลาบ่อนี้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่าหลายปีแล้วนะครับ นี่พี่น้องงู หลายปีแล้วเนาะที่อ่า ปล่อยปลาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับนะไม่ได้เอาปลาขึ้นเลยนะครับ บ่อนี้ตอนหน้านู้นนะครับเคย เอาปลาลงนะครับปลาลงแล้วทิ้งระยะเวลาไว้หลายปีเนาะ พี่บ่าวไทโซ่เนี่ยมาเอาปลานะครับแกเคยมาเอาปลาที่บ่อเนี่ย แกถึงขั้นกับอุ้มเลยครับตัวเท่ากับเด็กเลยนะครับปลาตัวเบ้อเร่อมากเลยพี่น้องนะครับ ปลาที่นี่เนาะ เพราะว่า พ่อเขาก็ปล่อยไว้แล้วก็ กินมั่งไม่กินมั่งเนาะส่วนใหญ่ก็ ปล่อยไว้นะครับ เอฟ ซี เนาะไม่ค่อยได้กินกันนะฮะ ก็เลย ปลาตัวใหญ่พี่น้อง เอฟ ซี ฮะ นี่ก็ เช่นเก่าเช่นเคยเนาะรด ต้นมงต้นไม้ไปยามเมื่อเช้าพี่น้องนะครับนะ กว่าจะเสร็จกว่าจะจบนี่ก็ เป็นชั่วโมงครับ เอฟ ซี นะครับ กว่าจะเดินรอบสวนกว่าจะอะไรนะครับ นี่ก็ให้ดูนะครับ วิวแล้วก็บรรยากาศนะครับ ฝั่งโน้นเป็นบ้านบ้านของคุณพ่อเอกกี้นะครับเอกกี้ก็ปลูกผักอยู่บนคู่สระนี่แหละพี่น้องอยู่เทิงคู่สระนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตดู ห่อว่าห่อได้ยังนี่ ลูกเดียวก็จะห่อนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า <laughs> มันเป็นลูก ของต้นของบ้านเราที่มาปลูกเนาะนะครับ ขึ้นมาเยอะเลยไม่แน่ใจว่าจะต้องตัดออกไหมนะครับนี่คือต้นฝรั่งกิมจูนะครับ นี่เป็นดกเลยครับไม่แน่ใจว่าเราต้องตัดออก อย่างละลูกหรือเปล่านะครับหรือว่าเอาไว้ทั้งหมดเลยหรือว่าเราเลือกลูกที่เราจะเอานะผมไม่มีความรู้เลยเรื่องฝรั่งกิมจูนี่นะครับ เพราะผมก็ซื้อซื้อจากเน็ตมาปลูกเนาะ เอฟ ซี เนาะนะครับ ปลูกเพราะว่าเราอยากกินนะครับเราเห็นแล้วเราอยากกินเราก็เลยสั่งซื้อนะพี่น้องเนาะนะครับ ตามตาม step ของเราครับ ฝั่งนี้ก็เป็นดอกพี่น้อง เอฟ ซี นะครับนี่ต้น หญ้าผมไม่ค่อยเอาออกนะเพราะว่าผมให้รอบข้างมันปกคลุมนะครับความชุ่มชื้นไว้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับหญ้า ถ้ามันแห้งมากก็ มันจะอะไรนะ มันจะโล่งนะถ้าใส่ปุ๋ยผมจะค่อยเอาออกนะครับหญ้าพวกนี้ถ้าใส่ปุ๋ยผมก็ ค่อยเอาออกแต่ว่าตอนไหนไม่ได้ใส่ผมก็ปล่อยให้ปกคลุมแบบนี้แหละครับนะครับ จะได้เป็นการปกป้องความชื้นของต้นไม้เราด้วยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นี่ก็เป็นต้นพันธุ์ ผัก ของเอกกี้ซียูนะครับนะเป็นดงเป็นดอกเลยพี่น้อง เก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ เอฟ ซี อันนี้โอเคครับผมเอกกี้ซียูก็ขออนุญาตฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณมากๆครับที่รับชมสวัสดีครับ